อ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ กับร้านมิวกะแมคทอยครับผม วันนี้ก็พอดีดูคลิปนี้ก็มีความรู้สึกแบบ เออ ฮะ <coughs> อันนี้ นะครับ เอามาดูด้วยกันเนาะ พอดีมี แฟนเพจนะครับ โดรน อี แปดห้า อี แปดห้า นะ รับซ่อมโดรน อี แปดห้า ไหมโอเค ผมถามว่ามันเป็นยังไงครับ โดรนบินไม่ขึ้นเกิดจากอะไรอ่าผมก็เลยให้ส่งวิดีโอมา อันนี้คือให้เห็นด้วยกัน ให้เห็นด้วยกันนะ ดูคลิปนะครับ ดูคลิป ดูคลิป แล้วก็ดูลักษณะการวางโดรนนะครับ เราจะเห็นว่า ลูกค้ายืนอยู่หน้าโดรนนะครับ คืออันเนี้ยคือเข้าใจว่าบินไม่เป็นนะครับ บินไม่เป็น พอยืนอยู่หน้าโดรน เวลาดันจอยหรือเวลาคุมอ่ะ มันคุมไม่ได้ เพราะเราไม่รู้ว่าอะไรคือทิศทางการหมุนของโดรนนะครับ ไม่ว่าจะไปทางไหน บินไปยังไงนะครับ เราจะงง เนี่ยคือดันโดรน ดันดันโดรนมันถอยหลังไปอย่างเดียวเลยเห็นไหม แล้วมันก็จะแบบ คือพื้นที่เล่นมันแคบอ่ะ พอมันแคบโอกาสโอกาสที่คุณจะแก้ตัวหรือว่าการตัดสินใจของคุณอ่ะ มันจะไม่มีนะครับ คุณจะต้องหาที่โล่งๆ การเล่นโดรนครั้งแรกนะครับ ผมแนะนำเลยนะ ต้องหาที่โล่งๆ ลมนิ่งๆ แล้วก็ยืนอยู่หลังโดรนเสมอนะครับ อยู่หลังโดรนเสมอ แล้วก็ทำความเข้าใจกับรีโมทก่อนว่าปุ่มไหน ทำหน้าที่อะไรนะครับ ไม่ใช่ว่ากดปุ่มแล้วบิน อันนี้คือดีที่อยู่ในห้องนะครับ อันนี้คือดีนะที่อยู่ในห้อง เนี่ย อันนี้คือดีที่อยู่ในห้อง ถ้าอยู่ข้างนอกคือเหลือแต่รีโมทกลับบ้านนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะ เห็นไหม สังเกตว่าอ่า จะยืนอยู่ หน้าโดรนเสมอเห็นนะ เขาจะยืนอยู่หน้าโดรนนะ ไม่ใช่หลังโดรนนะ ไฟสีแดงเห็นไหม ดันจอยไปมันก็จะไปมั่วแล้ว แล้วก็ชนทุกอย่างเละหมด นะ มองเห็นนะ เนี่ยมันก็จะชนทุกอย่างครับ เนี่ย อย่างเงี้ย ทริคเล็กๆนะครับ ทริคเล็กๆสั้นๆนะครับ สังเกตนะครับ กดปุ๊บ สตาร์ท อ่า ดันจอยคือไม่ใช่โดรนบินไม่ได้นะ โดรนบินบินได้นะครับ แต่คราวนี้คนนะคุมโดรนยังไม่ได้ มันก็จะชนไปมั่วเลยนะครับ อันนี้คือ โทรมาคุยกันได้ <laughs> โทรมาคุยกันได้นะครับ ว่ามันบินยังไงบินแบบไหนนะครับ จริงๆเวลาบินโดรนเนี่ยผมก็จะสอนนะ เทคนิคสั้นๆ ทุกครั้งเวลาเราจะเล่นโดรนนะครับ ให้เราอยู่หลังโดรนเสมอ ครั้งแรกนะครับ อย่าเพิ่งเซียน อย่าเพิ่งเซียน เล่นแบบอยู่หลังโดรนก่อนนะครับ อยู่หลังโดรนก่อน เพื่อที่เราจะรู้ว่าข้างหน้าโดรนคืออะไร ข้างหลังโดรนคืออะไรนะครับ เราดันไปข้างหน้าโดรนมันจะต้องไปข้างหน้า แต่ถ้าเราไปยืนอยู่ตรงข้ามกับคำสั่งอ่ะ งง แถมจอยยังไม่รู้ด้วยซ้ำปุ่มไหนคือปุ่มไหนรู้แต่ว่ากดสตาร์ทแล้วก็ดันขึ้นนะครับเนาะ ตรงนี้ ถ้าใครยังไม่เคลียร์ก็สามารถส่งวิดีโอเข้ามาได้นะครับส่งวิดีโอเข้ามาทักทายกันได้แล้วก็ลองสอบถามมาได้นะครับว่าเกิดจากอะไร เพราะว่าอย่างตัวนี้คือ อี แปดห้า นะครับ อี แปดห้า ผมเข้าใจว่าน่าจะเพิ่งรับมาจาก อ่าน่าจะซื้อผ่านออนไลน์ทั่วไปแหละน่าจะรับมาแล้วคราวนี้พอบินขึ้นครั้งแรกแล้วมันบินไม่ได้พอบินไม่ได้ก็เลยมีคำถามมาว่า พี่ทำไมโดรนมันบินไม่ขึ้นจริงๆผมดู step แรกที่มันชูตัวเองอ่ะมันขึ้นนิ่ง แสดงว่ามันขึ้นแล้ว แต่คราวนี้คำสั่งที่รีโมทผมมองไม่เห็น ว่าไปดันตรงไหนมั่งแต่เท่าที่เท่าที่เห็นก็คือ มันผิดตำแหน่งตั้งแต่คนเล่นแล้วก็โดรนแล้วนะเอาใหม่ครับเอาใหม่ฝึกใหม่ครับฝึกใหม่โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวนะ โอเค นี่เห็นไหมผมก็จะพยายามพิมพ์บอกอ่ะแล้วก็มีคำ เทิบ โอเคเอาขออนุญาตตอบเลยเอาสดๆเลยใช่ครับ ใช่ครับ อ่า อันนี้ก็คือไม่ได้ซื้อจากเรานะแต่ว่าเป็นเหมือนกับแฟนเพจแฟนคลับนะครับผมยินดีตอบทุกคนนะไม่จำเป็นที่จะต้องแบบซื้อจากผมนะครับไม่จำเป็นนะผมผมผมให้คำตอบได้ผมก็จะให้นะครับผมมีเวลาตอบผมก็จะไล่ตอบให้นะครับไม่ไม่ไม่จำเป็นแต่ว่ามีหลายๆคนถามว่าพี่ผมไม่ได้ซื้อโดรนจากพี่ผมส่งไปซ่อมกับพี่ได้ไหมรับครับรับทุก รับทุกตัวนะครับรับทุกตัวสามารถส่งมาได้นะครับส่งมาได้โอเคครับขอบคุณมากครับ โอเคนี่ ผมว่ามันเป็นมันเป็นมิตรภาพชนิดหนึ่งนะครับ ช่วยเหลือกันไปเนาะ มันไม่มีใครเก่งหรอกครับช่วยๆกันโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ